ถ้าเรามาดูกราฟขวามือเราก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเงินต้นเนี่ยหกล้านเนี่ยเยอะสุดเลยนะครับของนายรวยเนี่ยแต่ผลตอบแทนที่สร้างได้เพียงแค่สามล้านเองนะครับสำหรับนายเก่งเนี่ยเงินต้นเนี่ยสองล้านนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงทุนนานเท่านายจนนายจนลงทุนนานกว่าเงินต้นก็เลยเยอะกว่านะครับนายเก่งสองล้านแต่สร้างผลตอบแทนได้แปดล้านถือว่าเยอะไหมเยอะมากถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเก่งมากนะครับคือถ้าเราเก่งด้วยแล้วก็เราลงทุนนานด้วยเนี่ยอันเนี้ยคือนายเก่งจะชนะนายจนไปแบบขาดลอยเลยอะครับส่วนนายจนเนี่ยคือตัวแทนของคนทั่วไปครับที่ไม่ได้มีเงินต้นแล้วก็ไม่ได้มีความรู้ทางการเงินแบบเวอร์วังนะไม่ได้เป็นเซียนขนาดนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราสามารถใช้ตัวระยะเวลานะครับที่จะมาเพิ่มพลังดอกเบี้ยทบต้นให้เราสามารถชนะเกมในระยะยาวได้ดังนั้นผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการลงทุนเนี่ยเป็นเกมระยะยาวนะครับเกมระยะยาวคนที่อยู่ในเกมได้นานที่สุดก็คือคนที่ทนที่สุดนะครับถ้าเป็นนักมวยก็คือชกไม่ล้มอะครับจะเป็นคนที่ชนะเกมนี้ครับอันนี้คือเกมการลงทุนนะครับเอาเรื่องผลตอบแทนทบต้นเนี่ยมาจับนะครับจะทำให้เราเข้าใจคอนเซปต์ของการวางแผนการลงทุนนะครับแล้วมันจะทำให้เรารู้ว่าการลงทุนเนี่ยมันคือเกมยาว